ให้ทำอะไรวะ หากุญแจแล้วก็ปลดล็อกห้องเหรอ ได้เลย เฮ้ยโฟนเดี๋ยวฝากดูประตูเดี๋ยวเดี๋ยวไปหากุญแจแป๊บนึงโอเคโอเคฝากด้วยฝากด้วยไปละไปละ
Tong ao pi long. Lok pi gu tum ang.
เฮ้ยประธานประธานเปิดพิธีประธานเปิดพิธี
แล้วคุณไหมคุณไหม เฮียมึงคุณลุงศพบูธเวนเนี่ย
สุดเลย
เฮ้ยเนี่ยบูธเวนนี่อ่ะ
นี่ไงกุญแจ
มาครับตอนนี้ พวกเราทั้งสามก็ได้แบบถือกุญแจเพื่อจะเปิดล็อกบ้านหลังนี้แล้วครับเชิญประธานพิธีเปิดบ้านได้เลยครับผม เช็ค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 ในบ้านมีอะไรบ้างเช็คเช็ค
เออหวัดดีเวนดิโก้เวนดิโก้เฮ้ยไอ้เหี้ยหน้ากากศิลา
เชี่ย
ไอ้เหี้ย
ไหนหน้ากากในเลทเทิล
เนทอ
<laughs>
หน้ากากในเลทเทิล กล้วยเหม็นชึงเหี้ยเกมที่นี่โคตร
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
โคตรกินโรบัก
ไอ้สัตว์เดี๋ยว
โอ้มันนี่
กูกูนึกกูนึกว่าท่อนไม้นี่ไอ้เหี้ย
มันคืออะไรวะ
เอาไปบาซูก้า
ใช่เหรอเออว่ะ
เออเนี่ยบาซูก้า
เออกูว่ามองเป็นท่อนไม้
โอ้เฟรดดี้ฟลัชแบ็กโอ้โอ้โอ้
โอ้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  โอเคครับเชิญประธานพิธีทำการ เอ่อดำเนินการท่าต่อไปได้เลยนั่นก็คือโยนขยะลงไป
เห็นไหมไอ้สัตว์อยู่ไอ้คัสซีนห้องอ่ะฉันโอ้โหไอ้เหี้ยมึงควรจะออกจากที่นี่มึงไม่ควรจะไปพักไอ้สัตว์
เออแม่งให้กูไปหลับอะนอนกันเถอะพวกเราเนี่ยเขาให้นอน
โคตรแย่ นี่คือมันคือบ้านบ้านใครวะ
เออนอนแล้ว
นั่นดิ โอ้ยเฮียหูกู
ไอ้เหี้ยไม่ไม่รู้หรอคุณปู่มึงโดนแดกคาคากระท่อมเนี่ยเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งตัวละครสงสัยเหมือนกูเลยว่าปู่มึงโดนแดก
<laughs> ออกจากบ้านไม่ได้เราต้องหาหลักฐานว่าเกิดอะไรขึ้นเจออะไรวะโน้ต
The Creature อะไรกวานไม่ออก
ผมรู้สึกมีสัตว์ประหลาดที่มีหัวเป็นกะโหลกกวางตามผมอยู่ผมเลยหาวิธีฆ่ามัน ผมเลยขอความช่วยเหลือจากครอบครัวครอบครัวผมบอกว่ามึงมันบ้าเฮียมันไม่มีหัวกะโหลกตัวกวางที่ไหนหรอกใช่แล้วมันอาจจะไม่มีหัวกะโหลกกวางตัวไหนหรอกแต่กะโหลกมึงอะมีแน่
กูรู้ละกูกูรู้เหตุผลทำไมคุณปู่ถึงมี อาร์ พี จี กับปืนในบ้านละ
<laughs>
ว่าไปเชิงเทียนกูก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้
โอ้ยมองเฮียอะไรไม่เห็นเลย อ๋อนั่นไง
ให้ หัวใจกูจะวายตายเออได้เทียนแล้วอ่ะให้วางเทียนแปดอันในบ้านเพื่อเรียกเรียกเรียกซาตานด้วยนะเออเหี้ยอัญเชิญ โอเค โอ้
เออ
ยโอ้ย โอ้ย
You are my special
โอ้ยโอ้ย
ตื้อตื้อตื้อ
โอ้ย
อืม
โอ้ยกระจกเปิดเองโอ้ย
ดื้อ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 มันไม่บอก อะไรอ่ะมันให้ทำอะไรอ่ะอ่านไม่ออกไม่เข้าใจภาษาอังกฤษกูคนไทย
เอ่อ ก็คือถ้าเกิดมันโผล่มาจากหน้าต่างก็ให้ไล่มันถ้าเกิดไม่ได้สนใจมันเวลาสิบวิมึงตายแล้วมึงก็ต้องอยู่รอดไฟได้เฟดดี้
มันจบแล้ว
มันจบแล้ว เฮ้ยกล่องขยับได้ฉันต้องออกจากที่นี่ในที่สุด
มันจบแล้วนะ มึงเพิ่งรู้เหรอ
ไอ้เหี้ยมึงก็ฉลาดสักทีนะ
มึงเพิ่งรู้เหรอ คิดว่าเราจะรอดเหรอ
อย่าสตาร์ทแบบนี้สิ
เอ้า
เฮ้ยไม่มันไม่มันมันมันไม่สตาร์ทอะมัน มันมันไอ้เหี้ยแก๊สหมดไอ้สัสสงสัยไอ้เหี้ยนั่นต้องดมแก๊สไปหมดแน่เลย
คือคือต้อง
แค่ตดอะลงไปเว้ยแค่นี้ก็มีแก๊สแล้ว
โอ้
เหี้ยนี่เราอยู่ในนี่ปะ ศูนย์
Silent Hill
ไม่ใช่ไทยดิวไอ้เหี้ยอยู่ในเบนเทนเนี่ยเนี่ย ขอบมอส
<laughs> ว่ะข้างในนี้ก็มีแบบเครื่องมือช่างประปา
นี่ไง
ไม่นะคุณปูมีกระป๋องแก๊สตรงนั้นด้วยเว้ยเอาละ
เข้าเลยไอ้เหี้ยเข้าไม่ได้ทางตัน
หยิบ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 คุณปูเลย เอ้า
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วแล้วกูอยู่หลังสุดไงแล้วกูอยู่หลังสุดไงเฮ้ย
<laughs> เออดิ
เมื่อ
ไอ้
กูไม่รอดละ
เมื่อเมื่อกี้ไม่เห็นเลย
เหี้ย
กูไม่รอดละ
เมื่อกี้ไม่เห็นมัน
ไอ้เหี้ยดูดาววิ่งมันดิโอโซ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 
แล้วมันเอา กู
เออ
กูไม่รอดแล้วแล้วมันกดวิ่งอะไรอ่ะเอาตายเลย
โอ้โอ้กูไม่ละมึงกับกูอะ
Rob ne gu kor kubang.
เออห้อยระวังข้างหน้านะ เอ่อห้อยกลัวกลัวมึงเบรกว่ะห้อย เออมึงเออมึงเบรกหน่อยมึงเบรก ห้อยมึงมึงมึงเบรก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 ไอ้ห้อยเบรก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 